ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ทำงานนะครับ รถคันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เหลือประกอบชิ้นส่วนนะครับ แต่คันนั้นยังไม่เสร็จนะครับพี่น้อง นะครับ เหลืออีก มีอยู่บนรถนะครับ ที่ซุ้มก็ขายนะครับ ขายหมดทุกคันนะครับ ก็ตรงข้างหน้านะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับ ผู้อยากได้รถมือสองนะครับ คันนี้เวฟ100S นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือประกอบชิ้นส่วนนะครับ ผลราคาก็ ไม่แพงนะครับ พี่น้องฝาก FC นะครับ ผู้อยากได้ผู้ที่อยู่ ใกล้นะครับ ถ้าอยู่ไกลก็ขอประทานอภัยนะครับ ไปส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องทำงานรถเยอะอยากได้มาเอาเองนะครับ ก็ขายที่ราคา 10,000 บาทนะครับ ถ้าติดสเล้งด้วยก็ได้นะครับ พี่น้องนู่นครับสเล้ง เหลืออยู่คันเดียวสุดท้ายแล้วนะครับ สเล้งนะครับ ฝาก FC พี่น้องด้วยนะครับ ที่อยากได้นะครับ รถมือสองไว้ใช้นะครับ สภาพดี ทำเสร็จแล้วนะครับ เครื่องนะครับไม่ได้ข้างในไม่ได้เจาะนะครับ เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ ก็เป็นรถเวฟ100S นะครับ ตูดแหลมนะครับดูนะครับนี่เครื่องก็ ไม่เยิ้มนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะประกอบแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ก็สภาพก็ใช้ได้นะครับ ก็ดีกว่า จะไปซื้อรถใหม่ราคาแพงนะครับ ก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ เสื้อสูบและ เปลี่ยนเสื้อสูบนะครับ ควานนะครับ ก็เป็นเบอร์50นะครับ ก็มาเป็นเบอร์100แล้วนะครับ พร้อมติดสเล้งนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ ชุดเบรกแต่งสายแต่งนะครับ อยากได้เฉพาะตัวรถก็ได้นะครับ ไม่ต้องติดสเล้งก็ได้ เอาไว้ขี่นะครับ ไปทำงาน ผู้ที่ทำงานโรงงานหรือทำงานตัดอ้อยก็ดีนะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้ๆไฟเลี้ยวไฟหน้าพร้อมนะครับ นี่ครับกาบชุดกาบนะครับลุงยัง อย่างสวยงามมากนะครับ สีน้ำเงิน รถคันนี้น้ำเงินดำนะครับ นี่นะครับเป็น ของใหม่ผสมของมือสองนะครับ บอกกันก่อนนะครับ ตรงๆอยากได้สเตอร์ใหญ่ก็เปลี่ยนให้นะครับ อยู่ที่ราคานะครับ สเตอร์40จะไป ตอนนี้มันก็เป็น336นะครับ โซ่สเตอร์36เบอร์36นะครับ จะเป็นยางดีนะครับ2เส้น นี่ครับต้องประกอบแล้วก็เบาะก็จะห่อใหม่หุ้มใหม่นะครับ จะหุ้มเบาะใหม่นะครับ นี่พี่น้อง นะครับ เบาะตัวนี้จะหุ้มใหม่นะครับ หุ้มทั้งอันนะครับไม่แกะนะครับมันจะได้แข็งแรงนะครับ ก็ทนทานนะครับ ก็ฝาก FC ตามสภาพนะครับนี่ก็เรียนใหม่ไฟหน้านะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะติดเครื่องให้ดูนะครับ เสียงเงียบนะครับไม่มีดังไม่มีควันนะครับ สภาพพอใช้เด้อพี่น้อง นะครับ ดูตัวเลขไว้ก็ได้นะครับอุดรธานี430นะครับ นี่ครับลุงต้อง คือสภาพตกแต่งนิดหน่อยนะครับ แต่เครื่องแต่งแน่นอนนะครับ ไม่ควันนะครับ เสียงดีนะครับเดี๋ยวลุงก็ประกอบเสร็จก็จะติดเครื่องให้ดูนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับสติกเกอร์ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง อาจจะติดให้นะครับ 10,000 บาทนี้น่าจะเป็นราคาที่พอใช้สำหรับพี่น้องผู้ มีเงินน้อยนะครับ นี่นะครับ อันนู้นก็คว้านนะครับนี่คว้านมาแล้วนะครับแหวนลูกสูบยังไม่ได้ประกอบนะครับนี่ พี่น้อง ก็ เสร็จคันนี้แล้วค่อยทำต่อนะครับอยู่บนรถมีอีกคันนะครับสมาย อยากได้ไว้ใช้นะครับเดี๋ยวลุงก็ ยังไม่ได้ลงมาดูนะครับ ว่ามันเป็น มันติดนะครับแต่ว่ามันมีเสียงดังนะครับ ก็ตัวนี้ก็ติดแล้วแต่มันมีเสียงดังก็เลย จับไปคว้านมาใหม่นะครับคว้าน เสื้อสูบนะครับเปลี่ยนเบอร์200เบอร์สุดท้ายแล้วครับ ตัวนี้เป็น2จังหวะแรงดีนะครับ เขาเรียกสวิงนะครับเครื่องจะเป็น RC นะครับ ตัวนี้มีเล่มนะครับ บอกไว้ก่อนตัวนั้นเวฟไม่มีเล่มนะครับ แต่ลุงรับประกันได้นะครับ ก็เรื่องเครื่องเรื่อง ตัวรถก็ ลุงรับประกันซ่อมให้นะครับอะไรซื้อเองนะครับบอกไว้ก่อน พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามา สำหรับแนวทางวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นออมสินนะครับวันนี้มีลาวนะครับฝาก FC พี่น้องไว้ด้วย อยากได้ทักทายไลน์เข้ามานะครับที่ทางช่องนะครับ ทาง add ไลน์นะครับ ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ก็สีก็ทำนิดหน่อยนะครับแต่ว่า พอใช้นะครับฝากไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวลุงจะตกแต่งแล้วก็ประกอบนะครับขันน็อต ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะติดเครื่องอัดติดเครื่องให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ฟังเสียงดูว่าเงียบไหมดังดีเสียงดีนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับที่อยากได้นะครับ ก็ทักทาย add ไลน์นะครับ add มาที่เบอร์ลุงของเก่าก็แล้วกันนะครับสามชัยพี่น้อง ดูท่อไม่มีควันนะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับอยากได้นะครับ ขายมา ไม่แพงนะครับราคานี้ ต่อไปได้แล้วนะครับ 10,000 บาทนะครับ จ่ายสดงดเชื่อนะครับเบื่อทวงบอกไว้ก่อนนะครับลุงของเก่า ฝากพี่น้องครับฟังเสียงได้นะครับ ครับไฟเลี้ยวได้นะครับ แดงนะครับเหลืองนะดูดีๆนะครับ ออกแล้วนะครับ ซ้ายนะครับ พี่น้องจะนำติดสเล้งให้ด้วยก็ได้นะครับสเล้งอยู่ที่ 4,600 บาทนะครับ เป็น 14,600 บาทพร้อมเสร็จติดให้เลยนะครับ ข้างขวาออกนะครับ นี่ครับแต่ดังนะครับ ไฟดีนะครับพี่น้องนี่ครับ จะติดเสียงให้ติดให้ฟังนะครับสตาร์ทให้ฟังนะครับ เดี๋ยวลงประกอบไอ้ ตัวล็อกไอ้กาบไฟท้ายนะครับ ครบนะครับ รถคันนี้น่าใช้นะครับลุงทำเองนะครับ ซื้อมาไม่แพงครับตกแต่งราคาสูงมากนะครับ สำหรับลุงนะครับไม่มีตังค์นะครับพี่น้องก็เลย ขายราคาถูกนะครับเอาเท่าที่ขายได้นะครับ ก็ไปทำคันใหม่ต่อนะครับ ก็พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเข้ามา ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากได้ทักทายมานะครับ ก็ซื้อฮานอยให้ถูกก็แล้วกัน ซื้อหวยลาวให้ถูกนะครับบอมสินหวยใหญ่หวยรัฐบาลก็ดีนะครับจะได้รถคันนี้ไปใช้นะครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วย อยากได้ก็ทักทายมานะครับเป็นไลน์นะครับ คิดดูก่อนนะครับคิดให้ดีโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ จะลงให้ได้นะครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่ได้อนุโมทนาบุญมาก็ขอหมายเลขบัญชีนะครับใต้คลิปคอมเมนต์ จะแค่แอดไลน์มาก็ได้นะครับ อยากได้ตัวไหนยังเอาเด็ดๆยังไงก็ ทักทายมานะครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคใหม่นะครับตัวนี้ ลอซี่น่าจะทนนะครับ ติดหรือไม่นะครับฟังเสียงกันดูก่อนนะครับดูควันมีไหมครับ ทีเดียวจะติดไหมเพราะว่าไม่ ได้สตาร์ทมา2 วันแล้วนะครับเพราะว่าประกอบ ทุกอย่าง ทีเดียวนะครับ เสียงนะครับ อันนี้ไม่ได้เบิดนะครับ ติดแล้วติดเลยนะครับ ไฟดีมีไฟนะครับไฟเลี้ยว ได้นะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ ไฟบนจอ หน้ามีนะครับ ดูได้ด้วยนะครับว่า ซ้ายหรือขวานะครับ กดล็อกนะครับ เวฟคันนี้ไม่เรื่องมากนะครับ ติดง่ายสบายนะครับ ติดสเลงก็ทักมาได้นะครับ ครับ ดูควันนะครับไม่มีควันเลยครับ ดูที่ปลายท่อนะครับ ไฟหน้าออกนะครับไฟหน้าไฟต่ำนะครับไฟสูงไฟท้ายมีนะครับ เบรกมีนะครับเบรก นี่ครับ ไฟเบรกเบรกล่างมีนะครับเบรกบนมีนะครับนี่ครับ แดงนะครับนี่ครับ เบรกท่อนบนนะครับ เบรกล่างนะครับเบรกล่างออกนะครับ พี่น้องอันนี้ปล่อยมือนะครับดู ครบทุกไฟนะครับ อยากได้ทักทายไลน์นะครับ ราคาก็น่าใช้นะครับ ราคานี้เสียงดีนะครับไม่มีควันนะครับ ท่อไม่ได้ทำนะครับไม่ได้แต่ง แต่ตัวท่อเป็น125นะครับ ท่อเดิมเอาออกนะครับ นี่ครับเสียงดีด้วยนะครับ เสียงแน่นนะครับ ครบพี่น้อง 10,000 บาทนะครับ อยากได้ทักทายมานะครับ นี่ครับ ลุงจะได้ประกอบนะครับวันนี้เสร็จนะครับ ไม่ส่งนะครับมาเอาเองนะครับ ถ้าไปส่งค่าน้ำมัน 2,000 นะครับไม่ว่าที่ไหนนะครับได้ 2,000 ไปนะครับ 2,000 บาทค่าน้ำมัน ครับ ครับเจ๊แดง อยากได้ใช่ไหมได้เลยครับ ติดซาเล้งคงจะเหมาะดี ได้เลยนะครับฝาก FC ด้วยนะครับใครอยากได้ทักมาอีกนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับ อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่มาคุยกันได้นะครับมาถึงที่นี่นะครับ มีค่าต่อรองกันได้นะครับลุงจะบอกไปที่ 12,000 นะครับต่อได้ 10,000 ครับ ต่อได้อยู่แล้วนะครับ พูดคุยกันได้ครับแต่ราคาก็ยังคงเดิมนะครับ แบตดีไฟดีนะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับเสียงดี แน่นนะครับ ที่ก็มานะครับอยากได้ทักทายนะครับเป็นไลน์มาเลยนะครับ คุยกันทาง หลังช่องก็ได้นะครับ ว่าจะเป็น message YouTube Facebook นะครับลุงลงทุกช่องนะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับฝากไว้นะครับ ผู้ติดตาม กันได้ใช้งานดีนะครับเวฟ100S นะครับไม่ใช่100ตัวเก่านะครับ100ตัว2นะครับ100ตัวนี้เป็น 100S นะครับ ไม่ใช่ ZS นะครับ ZS ก็ตูดแหลมนะครับ ต้องดูดีๆนะครับพี่น้องไม่รู้รถก็ทักทายถามมาได้นะครับว่าเป็นรถอะไรยังไง ลุงบอกให้ได้นะครับ ยุ่งอยู่กับงานนะครับบางวันก็ไม่ได้ลง ให้พี่น้องนะครับ ไม่ว่าทางช่องและไลฟ์สดนะครับฝาก FC ทุกท่านด้วย ก็เป็นแนวทางนะครับตัวนี้ก็ขอฝากพี่น้องด้วยนะครับ มีหลายคันนะครับมาดู อยู่ที่ซุ้มนะครับ4คันนะครับขายนะครับมีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ขายหมดทุกคันนะครับ เหลือจักรยานอยู่ถ้าอยากได้จักรยานเกียร์ก็มีนะครับ รถญี่ปุ่นนะครับจักรยานญี่ปุ่น มาดูกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสือภูเขา นะครับอยากมีเกียร์ใส่เกียร์ให้นะครับ ราคาไม่แพงพี่น้องมาดูกันได้เลย ที่ร้านนะครับเพิ่มทรัพย์ การเกษตรเครื่องมือช่างนะครับที่สามชัยนะครับพี่น้อง ทักทายมาไม่รู้ที่ไปที่มาเดี๋ยวปักหมุดให้นะครับ น้องทักแชทมานะครับ จะให้ที่อยู่นะครับ ลุงอยู่ที่ร้านนะครับ ติดต่อได้ทุกเวลานะครับ ยกเว้นหลับนะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านด้วยเข้ามา ต้องเช็คดูไฟท้ายนะครับ นี่เป็นกันตกนะครับ เขาเรียกตาม ที่ ท่านและเราเรียกกันนะครับเขาเรียกกันตกนะครับ
หาบ่เห็นเลยบ่แนวดูด
เห็นนี่ดิ พี่น้องอยากได้วันนี้นะครับรอบค่ำนะครับรอบบ่ายก็เป็นฮานอยนะครับ เดี๋ยวลุงลงให้อีกหนึ่งช่องทางนะครับออมสินเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวลุงลืม เดี๋ยวกระดาษมา เตรียมปากกาไว้จดเลยนะครับ มาแล้วนะครับพี่น้อง ฝาก FC นะครับวันนี้ มีฮานอยนะครับรูด3นอยนะครับแนวทาง ลุงของเก่านะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูมันก็ย้อนคลิปนะครับ 0.5 วิเดี๋ยวให้พี่น้องดูกันได้นะครับ อยากได้เป็น ตัวเลขเลยแคปไม่ทันนะครับย้อนคลิปดูได้นะครับตัวนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ YouTube เดี๋ยวลุงลงให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันพี่น้อง นะครับอยากได้ขนมเกี๊ยวกุ้งนะครับ เป็น ขนมฟักทองนะครับ ทักแชท add ไลน์มานะครับ ที่เบอร์ เซียนติ๊กนะครับ หรือลุงของเก่าก็ดีนะครับ เอาไปทอดเองนะครับเพราะว่าส่งที่เป็นพวงทอดเสร็จแล้วนี่ไม่ได้นะครับ พี่น้องอยาก ได้ไปกินไม่ทันให้ลูกให้หลานนะครับ แค่ add ไลน์มานะครับอยากได้กี่ถุง ถุงหนึ่งสงวนราคาอยู่ที่120 บาทนะครับ1 กิโลนะครับ ยังไม่ได้ทอดนะครับ ทอดแล้วไม่ส่งนะครับไกลนะครับถ้าใกล้ก็ไปได้อยู่นะครับ เอาไปทอดกันเองนะครับ นี่ครับกรอบนะครับ กรอบดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับฮานอยนะครับ3 นอย ถ่ายคลิปนะครับ ขอพี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้นะครับ สูตรก็คือสูตรลุงของเก่านะครับวันที่6/9นะครับ64บนก็ หรือล่างก็แล้วแต่นะครับไม่ปักหมุดนะครับฟันธงให้ ผู้ที่เข้ามาติดตามก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอพี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับ พี่น้อง เห็นกันไหมนะครับ เดี๋ยวลุงให้ดูใหม่นะครับ มีหวยลาวด้วยนะครับวันนี้ นะครับ จดกัน แคปหน้าจอนะครับ 0.5 นะครับ 01 02 แล้วนะครับ 03 04 นะครับ 0.5 วิสลับฮานอยวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็เป็น หวยเราวันนี้นะครับ รอลุ้นกันนะครับ2 ทุ่มนะครับพี่น้อง ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับเป็นเพียงศาสตร์ ตัวเลขเท่านั้นนะครับสูตรก็เป็นศาสตร์ตัวเลขแคปหน้าจอนะครับ ฝาก FC ทุกท่านด้วยแนวทางแบ่งปันหวยใหญ่หวยรัฐบาลหวยออมสิน ก็ดีนะครับเดี๋ยวลุงก็ลงให้ ก่อนอั้นก็แล้วกันนะครับขอพี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ดูไม่ทันย้อนคลิปนะครับ สวัสดีครับ